ท่านผู้ชมครับศึกเจ้ามวยไทยคู่ 2 เป็นการพบกันของมวย 118 ปอนด์ไหว้ครูอยู่ขณะนี้ก็คือคงฤทธิ์ศิษย์ผู้พันตึงครับ ไหว้ครูเสร็จแล้วยืนรอที่มุมน้ำเงินคู่ต่อสู้เขาคิวทองนิ้งหน่องวิดีโอนะครับ แอดซินจะรักษาโรคกระเพาะเพิ่มเงินสวัสดิการแผลแตกให้นักชกที่มีแผลแตกเข็มละ500 บาทน็อกด้วยการนำแม่ไม้มวยไทยมาใช้เตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยน็อกได้แอนตินมอบ 10,000 บาทจระเข้ฟาดหางแอนตินจ่าย 30,000 เบด้า500 ยาถ่ายพยาธิกล่องสีเหลืองเม็ดเดียวครั้งเดียวมอบเงินสดให้นายกคู่เอกคนละ 2,000 นะครับ และ GSD ตราแปรงสีฟันคู่เครื่องดื่มชูกำลังสดชื่นมีคุณค่าผสมโสมสกัดและน้ำผึ้งมอบทองคำ1 บาทให้แก่ผู้ชนะในคู่ที่ 3 และน็อกเร็วสุดในแต่ละเสาคาราเต้3กระจัดแมลงมอบทองคำหนัก1 บาทครับทุกวันจันทร์และวันอังคารถ้ามีโอกาสขึ้นปักทีแทนทีออฟโปรซุปเปอร์โกทีที่สนามแจ็คนิคกอล์ฟออกแบบแห่งเดียวในกรุงเทพครับสนามเนชั่นแนลปาร์ครามอินทรามาเป็นกวน5ท่านค่ากรีนฟรีท่านละ500หลัง 10:30 น. 9141930 ถึง 60 ครับ
และนี่ก็คือคุณชัยยูนชนะเทพนะคะผู้จัดการวิลล่าคาเฟ่มอบมาลัยเป็นกำลังใจให้กับนักมวยคู่ที่2ในวันนี้พิกัดน้ำหนัก118 ปอนด์ค่ะฝ่ายแดงคงฤทธิ์ศิษย์ผู้พันตึงหรือเพชรพยาปัญญาทิพย์นะคะชื่อจริงก็คือออมทรัพย์บัวชมเมื่อเช้ามาชั่งน้ำหนัก118 ปอนด์ครึ่งลดไปครึ่งปอนด์ค่ะคงฤทธิ์นั้นเป็นชาวจังหวัดพัทลุงชกมวยมาทั้งหมด53 ครั้งชนะ41 ครั้งแพ้10 ครั้งเสมอ2 ครั้งครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นแพ้คะแนนศาสตร์ชัยสไกลสิงห์ที่เวทีมวยราชดำเนินปัจจุบันอายุ 22 ปีผู้จัดการหัวหน้าคณะก็คือพันตรีเฉลิมชัยมัจฉากล่ำผู้ฝึกสอนคือเด่นสุรินทร์สิงห์ชัชวาลขณะนี้คงฤทธิ์นั้นก็กำลังศึกษาอยู่ที่สถาบันราชภัฏสวนดุสิตนะคะส่วนมุมน้ำเงินคิวทองนิ้งหน่องวิดีโอหรือฉัตรชัยยารังสีเมื่อเช้ามาชั่งน้ำหนัก118 ปอนด์พอดีเป็นชาวจังหวัดลำปางค่ะชกมวยมาทั้งหมด35 ครั้งชนะ31 ครั้งแพ้4 ครั้งครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นแพ้คะแนนเด็ดสิงห์สสกุลวงศ์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยปัจจุบันอายุ 17 ปีผู้จัดการก็คือคุณป๋องลำปางหัวหน้าคณะคือคุณมานิตจันเจริญสุขและผู้ฝึกสอนคือพนมทวนเล็ก5พลังค่ะกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีกรรมการสนธยาไพรอนันต์ค่ะ
ก็พบกันสิงห์เหนือครับกับเสือใต้ ทางด้านมุมน้ำเงินคิวทองนั้น เป็นนักชกที่มีผิวพรรณ เผือดกว่าครับ คงฤทธิ์ศิษย์ผู้พันตึงมวยพัทลุง แน่นอนแล้วนะครับมวยทางใต้ต้องคล้ำๆเหนือก็ผิวขาว อายุนามนั้นฝ่ายแดง 22 น้ำเงิน 17 คู่แรก117คู่นี้118น้ำหนักขยับขึ้น คงฤทธิ์มวยซ้ายครับ คิวทองก็ซ้ายเหมือนกัน เดี๋ยวก็รู้นะครับว่าซ้ายใครจะแม่นยำจะหนักหน่วง ถ้าจะพูดถึง ฟอร์มมวยนั้นข้อมูลบอกว่ามวยทางมุมแดง คือคงฤทธิ์ศิษย์ผู้พันตึงนั้นเป็นมวยฝีไม้ลายมือ ส่วนคิวทอง เป็นมวยลุยครับ <laughs> กรรมการสนธยากลัวว่าจะซ้ำรีบไปขวางคิวทองไว้เลย ดูมันสักครู่ที่หวาดเสียวแล้วครับแข้งซ้ายของคิวทองนั้นฉวัดเฉวียนแถวบริเวณซอกคอคงฤทธิ์ นี่เป็นเพียงยกแรกเท่านั้นครับ แต่ว่าคู่แรกนั้นเปิดไว้ด้วยความสนุกสนาน แข้งซ้ายของคิวทองนั้นป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนแถวก้านคอนะครับ ถ้าหมัดขวาของคงฤทธิ์ตกผมว่าก็ น่าเป็นห่วง เพราะช่างเหมาะเจาะนะครับแข้งซ้ายกับหมัดขวาห้อยๆไว้อย่างนั้น เตะสูงไม่ได้ก็ใช้พับในไว้ก่อน ลองอย่าดูนี่ครับแข้งซ้ายป้วนเปี้ยนกันไปอีก ทางคิวทองนั้นเตะได้สูงทีเดียว ดูซิว่าคิวทองจริงหรือจะเป็นคิวหัก ครั้งสุดท้ายนะคิวหักนะครับคือไปแพ้คะแนนคู่ต่อสู้ ยังอายุเพียง18ปีเองนี่ แข้งซ้ายไม่ถูกก้านคอก็ไปเจอหมัดซ้ายก็ที่ใบหน้า น่ากลัวนะครับทางด้านแข้งซ้ายของคิวทอง คงฤทธิ์ยังใจเย็นครับ นักชกจากพัทลุง พัทลุงนี่มีแหล่งท่องเที่ยว หลายแห่งที่น่าสนใจทีเดียว หมดยกที่หนึ่ง ไปของมวยคู่สองก็มีเป็นภาพช้าของยกที่หนึ่งนี่แหละครับแข้งซ้ายป้วนเปี้ยนแถวก้านคอของคงฤทธิ์คืนนี้พบกับยูยาเยอะที่วิลล่าคาเฟ่ครับปากซอยศูนย์วิจัยเรียกว่าบริการเป็นกันเองนะครับ21สุเทพมงคลแหง26สดใสรุ่นโพทอง21สุรชัยสมบัติเจริญ28กุ้งสุธิราชวงศ์เทวัน31ครับบุญโทนคนหนุ่ม และนภาลัยซีฟู้ดถนนเพชรเกษม63บรรยากาศร่มรื่นเนื้อที่6ไร่จอดรถสะดวกมีสนามเด็กเล่นขนาดใหญ่ไว้บริการคุณหนูฟรีนะครับมีตลกชั้นนำคืนละ2คณะ26สุรชัยสมบัติเจริญครับ ทั้ง2สาขาเฮียเบิ้มดูแลอย่างใกล้ชิดมีโชว์แต่ไม่มีชาร์จครับ เราติดตามชมยกที่2กันต่อไป ใครจะอยู่ใครจะไปครับสิงห์มาซ้ายได้เกินทั้งคู่ ผิวคล้ำๆครับอยู่ทางมุมแดงคงฤทธิ์ศิษย์ผู้พันตึงนักชกจากพัทลุง ส่วนคิวทองนั้นอยู่ลำปาง เขลางนครเมืองรถมาครับโอ้โหมาซ้ายทิ่มมาที่ใบหน้าก่อนถึงไม่รุนแรงอ้าวนี่แหละครับต้องระมัดระวัง แข้งซ้ายของคิวทองนั้น ไม่หัวไหล่ก็ซอกคอครับ ขวาของคงฤทธิ์นั้นต้องกาดให้สูงไว้ ถ้ากาดตกเมื่อไหร่ครับเกตสินมีสิทธิ์จ่าย 10,000 ต่อไปเตะไว้บริเวณหัวไหล่ ทางมวยทางมุมแดงนั้นก็เป็นมวยฝีไม้ลายมือครับ คิวทอง นักชกจากลำปางนั้นตามข้อมูลบอกเป็นมวยเดิน มาเตะแต่ละแข้งดังฉาดทีเดียว ตอนนี้คงฤทธิ์จะเข้าเหมือนกัน นานๆจะเตะขวาสักทีหนึ่ง คงฤทธิ์พยายามครับเต้นสลับกาดซ้ายขวา <laughs> ลูกนี้ ไม่เจ็บครับแต่บางทีมันเสียหน้า ถูกเตะรวบครับเถนกวาดลานล้มคลึนเลย คงฤทธิ์พยายามจะตามเข้าไปเบียดเข้าไป คิวทองตัวนี้เป็นมวยรับบ้าง เตะตัดตัดทั้งเตะทั้งถีบไม่ยอมให้เข้าครับ อ้าวต่างคนต่างแลกหมัด ยกนี้เป็นยกที่สองปลายยกครับค่อนปลายยก คงฤทธิ์พยายามจะเข้าเหมือนกัน นักชกจากพัทลุง ไม่มีจังหวะมาซ้ายนั้น แกก็เตรียมครับเตรียมเกรงไว้เต็มที่ แต่นี่แหละครับ แต่ถูกจับได้ ยังไม่หนักหนา กรรมการสนธยาก็ต้องเร่งครับ บอกคู่แรกเขาชกกันสนุกกว่านี้เยอะ ต่อไปก็เจอแข้งสกัดไว้อีก คงฤทธิ์เดินบ้าง เปลี่ยนจากมวยฝีมือมาเป็นมวยบุกบ้าง หมายมั่นปั้นมือหมดยกที่สอง ยกนี้ก็เป็นยกที่3แล้วครับ แต่ภาพที่เห็นนี้เป็นภาพด้านของยกที่2ทางด้านของคงฤทธิ์เข้าไปก็ถูกเตะตัดล้มทั้งยืนครับ เรียนสำหรับเพื่อนๆ ศิษย์เก่าวิทยาลัยครูนครปฐมปกศต้นปี 2517 หรือรุ่นกศ16ครับ คุณพัชรีคงนุชฝากเรียนเชิญนะครับ พบกันที่ริเวอร์ถนนสายนอกนครปฐมครับบ่ายเที่ยงครับเที่ยง 12 นาฬิกาของวันเสาร์ที่ 3 ก็เป็นเสาร์ต้นเดือนครับ ถ้ายังไงต้องการจะรายละเอียดก็ 3189467 โทรไปคุยกับเพื่อนๆนะครับ ผลิตภัณฑ์พริกเผาไทยแม่ประนอมคือกำไรให้กับผู้บริโภคครับจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ แม่ประนอมทุกชนิดราคาต่ำกว่าทุนที่ตลาดสนามหลวง2ธนบุรีเขตทวีวัฒนาริมคลองทวีวัฒนาจนถึงพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งครับ มาติดตามชมยกที่3ต่อ แดงคงฤทธิ์ศิษย์ผู้พันตึงน้ำเงินคิวทองนิ้งหน่องวิดีโอ นี่แหละครับ บาทเริ่มต้นก็ใช้แข้งซ้ายพอดีนะครับไปเจ็ดการ์ดไว้ก่อน ต้องระมัดระวังคงฤทธิ์ เตะสูงไว้อีก พลาดไปเมื่อไหร่ก็มีหวังครับเตะสูงไปเรื่อย3 ทีเข้าไปแล้วยกนี้ จังหวะแย่แย่ขวาแย่นี่ครับ เรียกว่า เอา ทั้งเตะทั้งต่อย คงฤทธิ์ต้องเดินเอาหมัดซ้ายเฉียดไปแลกกันแล้วครับ แหม่ น่าเป็นห่วง ทางด้านของคิวทองนั้นใช้เท้าได้ดีทั้งซ้ายทั้งขวา โดยเฉพาะเท้าซ้าย คงฤทธิ์แก้จากการชกซ้ายสวน ขวานั้นกาดด้านเดียว เรียกว่า ขวาชิดหูไว้ นี่ถูกเตะเข้าไปอีก ยกสามนี่ทางด้านคงฤทธิ์เป็นฝ่ายเดินเข้าหา คิวทองจังหวะรับก็ดีทีเดียวครับ ดูได้ว่าคงฤทธิ์จะเจาะเข้าไปได้ยังไง จะฝ่าแข้งซ้ายเข้าไปถึงได้ยังไง นี่ ไม่ใช่แข้งอย่างเดียวหมัดซ้ายดักไว้ด้วย แต่คงฤทธิ์ไม่ท้อถอยครับเดิน นี่ แม่น่ากลัวแทน ตอนนี้ทางด้านคิวทองกลับเป็นมวยลับครับ เตะตัดพับนอก แม่ยกสามนี่ ทางด้านคงฤทธิ์เจอไปเอ้าหันมาแก้การใช้ศอก เล่นเอาคิวทองทำงานไปเหมือนกัน ดักศอกที่ใบหน้าเอาละครับเริ่มแลกกันแล้ว มาจริง เริ่มมันไม่แพ้คู่แรก โอ้บรรดาเซียนทั้งหลายนั่งไม่ติดครับ แข้งซ้ายของคิวทองนั้นทำงานตลอดเวลา แต่ว่าทางด้าน มุมแดงคงฤทธิ์นั้นก็ไม่ท้อถอย ไหนๆลงทุนไปแล้วก็ลงทุนต่อไป เจ็บก็ยอมครับ หมัดซ้ายกับศอกซ้ายของคงฤทธิ์นั้นก็ ไม่เลวเหมือนกันโอ้โหจากการขอเต็มเต็มไม่ลงครับเจอหมัดอีกชุดหนึ่ง มาตัวนี้ฉวยโอกาสครับ โอ้เหมือนกับเรือต้องมรสุมทีเดียว หมดยกที่3ครับ
ท่านผู้ชมครับนี่ก็คือศึกเจ้ามวยไทยนะครับเจ้าของเอกลักษณ์แห่งความมันครับมาทางด้านคงฤทธิ์ฝ่ายแดง ลุกไล่เพลินครับแต่ว่าปลายยกนี่เกือบไปแล้วนี่แข้งซ้ายของคิวทองนิ้งหน่องวิดีโอเกือบจะเป็นแข้งทองแล้วนะครับที่แต่ว่า ระฆังหมดยกซะก่อนครับโอ้โหทางด้านคงฤทธิ์ก็เลยรอดตัวไปได้หวุดหวิดก็ยังมีโอกาสครับที่จะลุ้นกันสถานการณ์นั้นจะพลิกไปพลิกมาตลอดเวลาครับ
ขอบคุณสัตรีเพชรอีซูเซลครับปุ๋ยตรามาบินปุ๋ยพลังมาที่พี่แผงสีเขียวลอสโซ่ประเทศไทยจำกัดเครื่องดื่มกระทิงแดงสปอนเซอร์เบียร์ช้างเบียร์เหรียญทองระดับโลกครับดื่ม.357น้ำมันลื่น TGD Dynamic Semi Synthetic ทุกหยดแรงเต็มพลังยาสีฟันสะอาดครับบริษัทกุยแห่งอิมพอร์ตเอ็กซ์พอร์ตจำกัดเครื่องดื่มแปลงสีฟันคู่ยาหม่องตราลิงคาสตอนโททูทีครับกราม็อกโซนปุ๋ยอย่างชาติเชลทูทีรถไถสยามคูโบต้าปุ๋ยเสือปูนเสือครับ เชื่อถือมากว่า 30 ปี ติดตามชมยกที่ 4 ปลายยกนั้นทางด้านของมุมแดงคงฤทธิ์กับมหาเจียนไปทีเดียวครับ ยก 4 ขึ้นมาเดินลุยเลยทีเดียวพี่เลี้ยงสั่งแล้ว มีทุนเท่าไหร่ต้องนำออกมาใช้ให้หมด ดูว่าคิวทองนี้เป็นแข้งทองหรือเปล่า อย่างที่ผมเรียนให้ทราบแล้วครับว่าถ้าขวาตกแล้วลำบาก ปลายยก 3 ขวาตกนิดเดียวแข้งซ้ายจับก็ที่ก้านคอ ตอนนี้อยู่ทางมุมแดงครับตีเข่าก็ไปเจอตัวอีก ตามลุยเข้าไปเลยคงฤทธิ์ มาเข่าลงนี่โดนเข้าไปนี่ดุ้งเลย แต่น้ำอดน้ำทนของคงฤทธิ์นั้นเหลือเฟือครับ นักชกหนุ่มจากพัทลุง โอ้เจอข่าวเข้าไปอีก ยกนี้ ต้องเร่งให้เต็มที่ครับทางด้านของคงฤทธิ์ มีฝีไม้ลายมือเท่าไหร่ต้องนำมาใช้ให้บท ว่าจะทางด้านคิวทองยังแกร่งเหลือเกิน ประกบใน แลกเข่าด้วย ต้องระวังนะครับอย่าเผลอ โดนเข่าเข้าที่ลำตัวเหมือนกันทางคิวทอง มาศอกซ้ายลูกนี้ สับเข้าไปเต็มเต็มเลย อาศัยเรียกว่าพละกำลังครับ ทางด้านของ นักชกทางน้ำเงินครับลุยเข้าไปตลอด อายุเพียง17ปียังหนุ่มกว่าเยอะ ส่วนแดงนั้น22เป็นการลองกำลังภายใน โอ้เจอ ตอนนี้เป็นการลองกำลังครับใครจะมีกำลังภายในดีกว่ากัน ปลายยกที่4ครับ เข้าไปก็ต้องระวังเอาเตะทั้งบนทั้งล่างหมดยกที่4
ท่านผู้ชมครับในยกที่ 4 ที่ผ่านมานั้นสถานการณ์ก็ยังคงพลิกผันอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าคิวทองฝ่ายน้ำเงินครับโชว์ความเหนียวหนึบทั้งแข้งทั้งเข่าโดยเฉพาะเข่าในนั้นประกบตีแต่ละดอกนี่หนักเอาการทีเดียวแม้ว่าทางด้านคงฤทธิ์ฝ่ายแดงจะตอบโต้อย่างไรก็ตามนี่มาสถานการณ์ตอนนี้ทางด้านคิวทองดูจะคุมเอาไว้ได้พอสมควรแล้วครับแต่ว่าอย่างว่าแหละครับไม่แน่ไม่มีอะไรจะเกิดขึ้นได้แน่นอนแล้วครับยังเหลือเวลาอีก3 นาทีครับคุณอดุลเดชครับ
ติดตามชมยกสุดท้ายขอบคุณครับ ปั๊มน้ำมันเจสแอนด์จิฟฟี่บริษัทเอสโซธนาประเทศไทยจำกัดครับ3 นาทีสุดท้ายครับดูที่ว่าทางคงฤทธิ์นั้น จะสามารถกู้สถานการณ์ขึ้นมาได้หรือเปล่า แต่ว่า ดูใบหน้าก่อนยังมั่นใจครับ ทางมุมแดงคงฤทธิ์ศิษย์ผู้พันตึงนั้นก็เป็นนักชกจากจังหวัดพัทลุงอยู่ที่เขาไทยสน ส่วนทาง คิวทองนิ้งหน่องวิดีโอเป็นนักชกจากลำปางที่แม่เมาะครับ แหมต้องระมัดระวังแต่ก็ประมาทไม่ได้เหมือนกัน หวังเตะก็อ้าวนี่ นอกจากเตะบนแล้วก็ยังมาเตะล่างได้สวยเหมือนกัน คงฤทธิ์เดินเข้าไปพยายามใช้หมัดซ้ายเป็นประโยชน์มากที่สุด เตะสูงบ้างเหมือนกัน ประกบใน คิวทองกอดไว้นั่นครับ แข้งซ้ายคอยอยู่ตลอดเวลาครับ กวนทั้งบนทั้งล่าง ทั้งนอกทั้งใน แต่บรรดาแฟนหมัดมวยก็ให้ทางคิวทองนั้นถีบยันกันไว้อ๋อเจอหมัดซ้ายเข้าไป ลงทั้งยืนครับ บอกแล้วคุณประวัติบอกว่าไม่แน่ครับเจอหมัดซ้ายเข้าไปถึงกับเป๋ทีเดียววินาทีทองของคงฤทธิ์ครับ จะเก็บได้หรือเปล่า โอ้นี่คิวทอง ประมาทไม่ได้ครับมาหาหมัดซ้ายตับเกาะเข้าไปที่ปลายขาเมื่อสักครู่นี้ เอียงกระเทเล่ไปเลย มาแต่มันยกสุดท้ายแล้วครับ โอ้วินาทีทองของ คงฤทธิ์นั้น ยังมีอีกประมาณ1 นาที ป่าตรงนี้คิวทองต้อง ประคับประคองก่อนให้แน่นๆไว้ มีโอกาสเหมือนกันนะครับ ปลายยกสุดท้าย นี่แหละครับเรื่องของหมัดมวยมวย แม่เมื่อกี้จะล่วงไปแล้วก็ยุ่งทีเดียว ตอนนี้ทางด้านคงฤทธิ์ก็ถือเป็นวินาทีทอง พยายามอย่างยิ่งที่จะเก็บให้ได้ครับหมัดซ้าย มาเห็นผลปลายยกนี่เอง โอ้คิวทองเองตอนนี้หน้าตาแดงไปหมดทีเดียวเจอพิษหมัดเข้าไป ไล่ทุบไปอีก ทำท่าจะไปเหมือนกันครับเอียงเอียงเหมือนกัน แต่เผอิญเป็นยกสุดท้ายครับ โอ้คิวทองก็ต้อง ถึงก็ต้องขายยางรองฟันทิ้งเลยทนบุกอย่างหนักเอาเดินขึ้นไปหน้าอีก ยกนี้รับหมัดไปเยอะเหลือเกิน มาดิ ถ้าไม่ตุนไปเยอะผมว่าน่าคิดทีเดียว โอ้เกือบไปแล้วครับเกือบไป เดี๋ยวรอผลจากกรรมการนะครับ โอ้ ฝ่ายน้ำเงินครับคิวทองนิ้งหน่องวิดีโอครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนเกือบไปเหมือนกันเกือบไปเหมือนกัน
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย OG